สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ ประจวบ อำเภอปราณบุรี เราก็ มากับเจ้านี่ แล้วก็น้องเชอรี่ นี่ เอาน้องเชอรี่มาด้วย เมื่อคืนเราก็นอนกันที่นี่นะครับ อากาศก็ดี เช้ามา 24 องศา แล้วก็ได้ยินเสียงคลื่น เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่นี่คือหาด 300 ยอดนะครับ เงียบสงบดีครับ คนไม่เยอะเลย ก็จะมีคนกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ตรงนู้นจะมี ตลาดลงเลนะครับ อยู่ตรงนู้น เราก็ขี่น้องเชอรี่ไป หาซื้ออะไรกินกันมาแล้วเมื่อวาน เมื่อคืนเราก็มีเพื่อนบ้าน เพิ่งจะมากางเต็นท์ตรงนู้น เราก็กางเต็นท์กันนอนตรงนี้เลย ชิลๆ สบายๆ เงียบสงบดีครับ ส่วนตัวผมชอบนะ ไม่วุ่นวายเลย ขับรถจากกรุงเทพประมาณ 3 ชั่วโมง อากาศดีครับ ใครกำลังหาที่แคมปิ้ง ผมแนะนำเลย ผมยังคิดเลยเนี่ยว่าถ้าพาเพื่อนมาตรงนี้นะ โอ้ เสียงดังได้เต็มที่เลย เพราะมันไม่รบกวนใครเลยครับทุกคน ด้านหลังเราก็จะเป็นแบบพวก สวน มะพร้าวอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีภูเขาอยู่ตรงนู้น ไม่ต้องรบกวนใครครับมาเสียงดังได้เต็มที่เลย แต่ถ้าเกิดว่ามี คนมากางเต็นท์ก็อาจจะต้อง ระวังนิดนึงเรื่องเสียง มีรูปูมีหอย วันนี้น้ำใสมากเลยนะครับ ผมตื่นมาผมเจอฝรั่งเดินเก็บขยะด้วยอ่ะ ดีมาก ทุกคนมาก็อยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ ชายหาดจะได้สวยไม่สกปรก อย่าทิ้งขยะเกลื่อนกลาดครับ ขนาดเขาไม่ใช่คนประเทศเราอ่ะเขายังเดินเก็บขยะ ผมเลยยอมใจเขาเลย น่ารักมากจริง เมื่อวานผมมาน้ำเขียวนะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬอะไรสักอย่างหนึ่งแต่วันนี้น้ำใสแล้ว อากาศดีชิลๆนั่งฟังเสียงคลื่นครับทุกคน ใครยังไม่มีแผนไปไหนแนะนำนะครับพาครอบครัวมาแคมปิ้งกัน เงียบสงบแล้วก็ฮีลใจดีมากเลย ผมนี่ยังชอบเลย เดี๋ยวไว้มีโอกาสต้องมาซ้ำแน่
เอ้ยเธอลงน้ำ น้องมาก็มาหนึ่งรอยล้อรถเธอด้วย
แต่วันนี้น้ำใสดีมากเลยนะ
ฮัลโหลค่ะ
ลูกค้าอยู่ตรงไหนอะคะ
เอออยู่ตรงข้ามสวนมะพร้าวอะค่ะเป็นรถกระบะสี่ประตูสีขาว
อ๋อโอเคค่ะกำลังไปที่รอเรียกหน่อยนะคะ
ได้จ้ะเดี๋ยวเดินออกไปรอนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
น้องกำลังมา เซเว่น
ตอนนี้เราอยู่ปากน้ำปานนะครับ น่าจะแถวหาดเขากะโหลก เดี๋ยวเราไปดูวิวกัน ผมชอบมากเลย มันเงียบมาก ร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆ เนี่ย ใครชอบตกปลามงปลาหมึกนะครับ เอาเบ็ดมานี่นะครับ ดูบรรยากาศดิทุกคน เดี๋ยวเราเลาะไปเรื่อยๆดีกว่า จะไปตรงจุดต้นตาล3ต้นด้วย ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ จุดชมวิวต้นตาล3ต้นนะครับ ที่ปราณบุรี แดดก็ร้อนกำลังดีเลย ก็มีคนจอดถ่ายรูปกันเยอะนะครับ อันนี้มีพี่ๆ นั่งรถตู้กันมา วันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ นี่ มี สายไบเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาคาเฟ่นั่งกันต่อ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ แดดก็แอบร้อนอยู่นะ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูดีกว่า คลื่นแรงไหม คลื่นแรงลมแรงดี จุดชมวิวต้นตาล3ต้น ปราณบุรี วันที่1 กุมภาพันธ์